มาสอบที่ที่ห้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำ ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำลมฝนที่สอง
วี เค Lady
ขณะนี้พีเคเลดี้ที่สองมิเชเล่ที่สามลมฝนที่สี่กุสาวดีที่ห้า โค้งไปสาม มิเชเล่เป็นตัวนำ จัสวันที่สอง วีเคเลดี้ที่สาม
ผู้ขี่นะครับขยับจับเวลาด้วยนะครับคณะกรรมการเตือนมานะครับ
กุสาวดีที่สี่
ระมัดระวังด้วยครับ
โค้งไปสิบออกทางตรง มิเชเล่เป็นตัวนำ
Just one
ขณะนี้จัสวันเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำ
วีเค
ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำ
กุสาวดี
สาวดีที่สอง
วี เค Lady Golden Dale มิชิลี